ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ขอโทษทีไม่ได้คบใครที่หน้าตา เย่เซี่ยเตี๋ยอิงเขียน เป่าหลุน แปล บทที่หนึ่ง เหยียนซีตักไอศกรีมในถ้วยเข้าปาก พลางฟังป้าโต๊ะข้างๆ บ่นเรื่องแฟนของลูกชายทางโทรศัพท์ แต่งตัวยั่วยวนบ้างล่ะ เครื่องประดับเครื่องสำอางก็ประโคมเต็มที่บ้างล่ะ ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนที่โตมาอย่างดีอะไร ตัวก็ผอมจนแทบจะปลิวลม แบบนี้มีลูกยากแน่ๆ เหยียนซีวางช้อนลง ใช้ทิชชู่เช็ดปากจนสะอาด หยิบกระจกในกระเป๋าออกมาส่องหน้า เติมลิปสติกลงไปใหม่ ลูกฉันยังบอกอีกนะ ว่าวันตรุษจะพามาบ้าน ฉันบอกเลยนะว่าผู้หญิงแบบนี้มีอะไรดีถึงต้องพามาที่บ้าน ถ้าไม่มาก็ประหยัดซองแดงไปตั้งสองซอง ยิ่งเล่ายิ่งติดลม เสียงก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ หนุ่มสาวแถวนั้นที่ได้ยินต่างหันมามองหลายครั้ง เหยียนซียังเห็นบางคนทำปากเบะอย่างเหยียดๆใส่ป้าคนนี้ด้วย เธอพับกระจก เก็บลิปสติกใส่กระเป๋าถือเรียบร้อย ลุกขึ้นเดินไปที่ประตู เจอชายหนุ่มที่คุ้นเคยกันคนหนึ่ง เสี่ยวซี ชายหนุ่มทำท่าจะเอ่ยปาก แต่แล้วกลับชะงัก ใบหน้าหล่อเหลาฉายแววเจ็บปวดและคาดไม่ถึง ฉันต้าเหอ เสี่ยวซีอะไร เหยียนซียกข้อมือขึ้นดูเวลา หันหลังเดินออกไป ไม่ได้ถ่ายละครน้ำเน่าซะหน่อย จะมาทำท่าทางแบบนี้ให้ใครดูกัน แต่ฝ่ายชายกลับยืนขวางหน้าเธอไว้ ท่ามกลางเสียงประกาศนุ่มนวลราวสายน้ำในสนามบิน แจ้งเตือนเที่ยวบินล่าช้าเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เหยียนซีมองชายที่ขวางทางเธอ อยู่ๆมือที่ถือกระเป๋าก็รู้สึกคันขึ้นมา หมิงต้ง ป้าคนที่เมื่อครู่คุยโทรศัพท์เสียงดังสนั่นเดินเข้ามา เธอเหลือบมองเหยียนซี มีอะไรกัน ไม่มีอะไรครับ เฉินหมิงต้งส่ายหน้า แม่ไปนั่งพักก่อนนะ ที่แท้ก็แม่ลูกกัน เหยียนซีนึกถึงคำพูดที่แม่ของเฉินหมิงต้งพูดทางโทรศัพท์เมื่อกี้ คิ้วเลิกขึ้น หันไปพูดกับแม่ของเขาว่า พวกคุณนี่เหมือนกันเลย พูดจบก็ไม่สนใจว่าเฉินหมิงต้งจะคิดอย่างไร เดินอ้อมตัวเขาเตรียมจะไปที่ประตูขึ้นเครื่อง เซียวซี เฉินหมิงต้งรีบยื่นมือไปคว้าข้อมือเธอด้วยความร้อนใจ ชั่วขณะที่เห็นเฉินหมิงต้งยื่นมือมา เหยียนซีก็ฟาดกระเป๋าถือใส่เขาเต็มแรง แต่แล้วกลับปวดใจเสียเอง เพราะกระเป๋าใบนี้เธอเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงสองวัน ยังดีที่ลูกรักใบนี้ของเธอไม่เป็นอะไร ถ้าฟาดจนพังจะไปคิดเงินกับใครได้ล่ะ บ้านนายไม่เคยบอกเหรอ แตะเนื้อต้องตัวโดยที่ผู้หญิงไม่ยินยอม แบบนี้เขาเรียกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เยียนซีกอกตามองบน ถอยไป อย่ามาขวางทาง ฉันจะเดิน แม่ของเฉินหมิงต้งไม่คาดคิดว่าหญิงสาวเอวบางร่างน้อย หน้าตาเหมือนพร้อมจะถูกรังแกได้ทุกเมื่อ กับปากกล้ามือถึงขนาดนี้ เธอโกรธจนเกือบจะหลุดปากด่า แต่ยังไม่ทันอ้าปากก็ถูกเฉินหมิงต้งห้ามไว้เสียก่อน หมิงต้ง ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมนิสัยอย่างนี้ เฉินหมิงต้งไม่ได้สนใจที่แม่บ่น เขามองตามหลังเหยียนซีไป พลางพูดเสียงเบาว่า พอเถอะครับแม่ อย่าโวยวายอีกเลย คนมองกันใหญ่แล้ว เหยียนซีเดินมาถึงประตูขึ้นเครื่องก็มองหาที่นั่ง เธอหยิบมือถือออกมา โพสต์ข้อความในโมเมนต์วีแชท ผู้ใช้งานชื่อแม่น้ำใหญ่ ฉันคือลำธารน้อย เจอคนโง่บัดซบคนหนึ่ง โง่บริสุทธิ์ เธอกับเฉินหมิงต้งเคยมีเรื่องกันมาก่อน เมื่อก่อนเฉินหมิงต้งเป็นคนดังของมหาวิทยาลัย เป็นถึงเลขาสภานักศึกษา รูปร่างหน้าตาหล่อเหลา มีคนดังของมหาวิทยาลัยตามจีบ สาวน้อยอย่างเธอในสมัยนั้นจะห้ามใจตัวเองได้อย่างไร จึงตอบตกลงเป็นแฟนกับเขา น่าเสียดายที่คนดังมักมีเรื่องราวความรักที่อีรุตุงนังเป็นธรรมดา พอปิดเทอมหน้าร้อน เขาก็แยกขาเสียแล้ว แถมคนที่เขาแยกขาไปหาก็คือรูมเมทของเธอ ด้วยความที่เหยียนซีมีหน้าตาน่าสงสารเป็นทุนเดิม ยังไม่ทันได้พูดอะไร ทุกคนก็เทใจมาเข้าข้างเธอกันหมด ชายโฉดหญิงชั่วนี้ต่อมาก็ถูกใครต่อใครรังเกียจ ตอนเรียนจบเหยียนซียังถูกยายกิ๊กคนนี้ด่าว่า นางดอกบัวขาว บัวขาวแล้วยังไง ยังไงก็เป็นดอกไม้ที่สวยบอบบาง ยังฟังดูดีกว่านางกิ๊กหน้าด้านตั้งเยอะ ไม่เจอสองสามปี ขาของไอ้ผู้ชายคบซ้อนนี้ก็ยังไม่แยกจนขาด ถือว่าขาเขาแกร่งจริงๆ เธอเล่นเกมในมือถือได้สักพัก จากนั้นก็เข้าไปดูในโมเมนต์ เห็นเพื่อนๆกดไลค์ให้เธอ แถมยังถามว่าเจ้าหมาน้อยทำผิดอะไร ถึงเอามันเป็นตัวแทนคนโง่นั้น ถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องพอดี เหยียนซีเก็บมือถือใส่กระเป๋าถือ ลุกขึ้นไปเข้าแถวเพื่อตรวจบอร์ดดิ้งพาส บินจากไห่เฉิงถึงเป่ยจิงใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง หลังจากที่เหยียนซีปิดมือถือ เธอก็หลับตลอดทาง ตอนลงจากเครื่องไปเอากระเป๋าที่สายพาน เธอยังรู้สึกมึนๆเล็กน้อย สนามบินเป่ยจิงเป็นชุมทางที่ผู้คนเดินทางผ่านไปมามากมาย เธอไม่ได้กลับมาเป่ยจิงนานหลายปีแล้ว ในใจจึงรู้สึกหวั่นๆกับบ้านเกิด ขณะที่ไหลไปตามกระแสผู้คนจำนวนมากที่เดินออกมา เหยียนซีไม่ทันระวัง เหยียบเท้าคนข้างๆเข้า เธอหันไป ขอโทษค่ะ ผู้ชายคนที่ถูกเธอเหยียบเท้าสูงกว่าเธอครึ่งศีรษะ ตอนที่เธอขอโทษ เขาไม่แม้แต่จะพยักหน้ารับด้วยซ้ำ มีเพียงมุมปากที่ดูเหมือนจะขยับ ไม่เป็นไรผมชินแล้ว เหยียนซีไม่เข้าใจ คนตัวสูงส่วนใหญ่จะขายาวด้วย เหยียนซีเงยหน้าขึ้นมา เห็นแค่ท้ายทอยเขา ผมดกดำหวีจัดทรงเรียบร้อย แผ่กลิ่นอายสูงส่งเย็นชา ไม่เห็นใครในสายตาอย่างชัดเจน เมื่อออกมาพ้นช่องทางเดิน เหยียนซีก็เห็นพ่อยืนรออยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก ไม่ใช่เพราะพ่อลูกสื่อใจถึงกันหรอกนะ แต่เป็นเพราะนาฬิกาเรือนทองบนข้อมือพ่อต่างหาก ทองอร่ามสะดุดตาเหลือเกิน เหยียนเหยียน พอเห็นเหยียนซี ซ่งไห่ก็ยิ้มแป้น เขาโบกมือให้เธอไม่หยุด ระหว่างที่เดินมาก็หันไปพูดกับเลขาข้างๆว่า นี่ไงลูกสาวผมสวยกว่าดาราในทีวีต้องเยอะใช่ไหมล่ะ เลขาพยักหน้ายิ้มยิ้ม ลูกสาวเจ้านายหน้าตาเหมือนเจ้านายจริงๆครับ มันแน่นอนอยู่แล้ว ตอนเธอเล็กๆ เวลาพาออกไปข้างนอก ใครเห็นก็บอกว่าหน้าตาเหมือนผมทั้งนั้น ซ่งไห่ลูบพุงตัวเอง ลูกสาวหน้าตาเหมือนพ่อถึงจะดีมีวาสนา เลขาได้แต่คิดในใจ งั้นคุณหนูซ่งก็ไม่มีวาสนาเลยจริงๆ พ่อ เหยียนซีวิ่งเหยาะๆมาถึงหน้าซ่งไห่ พ่ออ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ ซ่งไห่หัวเราะกลบเกลื่อน เขารับกระเป๋าเดินทางจากลูกสาวพลางพูดว่า กลับมาคราวนี้อยู่ตลอดไปเลยได้ไหม น้ำเสียงเจอแววหวั่นๆ ร่างอวบอ้วนค่อมลงนิดๆ เหมือนกลัวว่าจะได้ยินคำว่าไม่ออกจากปากลูกสาว เหยียนซีมองพ่อ ยื่นมือไปคล้องแขนเขา ยิ้มพลางพูดว่า ได้ค่ะ งั้นก็ดี ดีมากเลย ซ่งไห่ดีใจจนเนื้อเต้น กลับบ้านไปดูซิว่ายังขาดเหลืออะไรบ้าง พรุ่งนี้พ่อจะไปซื้อของเป็นเพื่อนลูก เหยียนซีเอียงคอมองซ่งไห่ พรุ่งนี้พ่อไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ งานจะสำคัญกว่าลูกสาวพ่อได้ไง ซ่งไห่เดินหิ้วกระเป๋าเดินทางของเหยียนซีอย่างขมีขมัน ถึงขนาดแบกกระเป๋าขึ้นบ่า แสดงความกระตือรือร้นที่มีต่อลูกสาว เก้าปีก่อนซ่งไห่แยกทางกับภรรยาเก่าด้วยดี ภรรยาเก่าของเขาชื่นชอบงานศิลปะมากกว่า แต่เขาเป็นนักธุรกิจที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยมือเปล่าและมุ่งแต่ผลประโยชน์ ทัศนคติของสองคนนับวันก็ยิ่งแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดชีวิตคู่ที่ประคับประคองกันมาสิบกว่าปีก็ยุติลง นับแต่นั้นภรรยาเก่ากับลูกสาวก็ย้ายไปอยู่ไห่เฉิง ส่วนเขาอยู่เป้ยจิง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้แต่งงานใหม่ ส่วนภรรยาเก่าของเขาก็ดูเหมือนจะไม่สนใจชายอื่นเช่นกัน ต่างคนต่างใช้ชีวิตเงียบๆ และไม่เคยก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของกันและกัน เรื่องเดียวที่ซ่งไห่เสียดายคือไม่สามารถไปหาลูกสาวได้บ่อยๆ แม้แต่ชื่อของลูกสาวยังเปลี่ยนจากซ่งเหยียนเป็นเหยียนซี สองปีก่อนภรรยาเก่าเสียชีวิตจากอาการป่วย ตอนนั้นเหยียนซียังเรียนไม่จบมหาวิทยาลัย ต่อมายังจะต้องจัดการเรื่องทรัพย์สินที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ ดังนั้นจึงใช้เวลาถึงสองปีเต็มกว่าจะกลับเป้ยจิง แม้หลายปีมานี้เขายังคงติดต่อกับลูกสาวอย่างสม่ำเสมอ สองปีก่อนก็ช่วยจัดการงานศพของภรรยาเก่าด้วย แต่เวลาที่ได้อยู่กับลูกนั้นมีไม่มากนัก ทำให้เขากังวลว่าลูกสาวจะไม่คุ้นเคยกับเขา ตอนนี้เห็นลูกสาวเป็นฝ่ายคล้องแขนเขาก่อน พลันรู้สึกว่าน้ำตัว เก้าสิบ กิโลกรัมของตัวเองเหลือแค่ สี่สิบ กิโลกรัมในพริบตา ตัวเบาหวิวขึ้นมาทันที พอขึ้นรถ ซ่งไห่ก็หยิบเครื่องดื่มจากตู้เย็นเล็กให้ลูกสาว เหยียนเหยียนเอานี่ไป พอเห็นยี่ห้อเครื่องดื่ม เหยียนซีก็ทั้งดีใจและสะท้อนใจ ตอนเด็กๆเธอเคยชอบเครื่องดื่มนี้มาก ตอนนั้นที่บ้านยังมีฐานะปานกลาง พ่อชอบพาเธอขี่หลังไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านชำเล็กๆใกล้ชุมชน แต่ไหนแต่ไรพ่อไม่เคยบ่นเธอเรื่องใช้เงินฟุ่มเฟือยเลย พริบตาเดียวก็ผ่านไปสิบกว่าปี เครื่องดื่มยี่ห้อนี้เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ไม่รู้กี่ครั้ง แม้แต่เจ้าของก็ยังเปลี่ยน แต่พ่อกลับยังจำรสชาติที่เธอชอบได้ เหยียนซีใจไม่แข็งพอที่จะบอกพ่อว่าตัวเองเลิกดื่มเครื่องดื่มยี่ห้อนี้นานแล้ว เธอยกเครื่องดื่มติดต่อกันหลายอึก หันไปมองพ่อก็เห็นแต่รอยยิ้มดีใจเต็มใบหน้า บ้านเรามีสระว่ายน้ำ มีสวนดอกไม้ด้วย ลูกอยากเลี้ยงสัตว์ อยากปลูกต้นไม้ดอกไม้ อยากว่ายน้ำ ก็ได้ทั้งนั้น ซ่งไห่ถูมือไปมาอย่างเก้อเขินเล็กน้อย แต่ที่บ้านไม่มีใคร เลยเงียบเหงาสักหน่อย เขาใช้ชีวิตลำพัง ไม่ค่อยพิถีพิถันมากนัก ข้าวก็กินข้างนอกบ่อยครั้ง แม้แต่นอนก็ยังนอนในโรงแรมเป็นส่วนมาก ดังนั้นนอกจากแม่บ้านที่จ้างมาทำความสะอาดเป็นรายชั่วโมง ก็ไม่มีคนอื่นอีก ไม่เป็นไรค่ะ หนูกลับมาบ้านก็ครึกครื้นแล้วค่ะ เหยียนซีมองฝ่าความมืดที่ค่อยๆโรยตัวมานอกหน้าต่างรถ พลางพูลมหายใจยาว เก้าปี เป่ยจิงยังคงเป็นเป่ยจิง แต่ดูไม่เหมือนเป่ยจิงที่ฉันจำได้ซะแล้ว บ้านสไตล์วิลล่าที่ซ่งไห่ซื้อไว้ไม่ได้ใหญ่โตอะไร มีทั้งหมดสามชั้นกับหนึ่งชั้นใต้ดิน ดาดฟ้าที่ปลูกเป็นดอกไม้ ข้างล่างเป็นสวน โรงจอดรถ และสระว่ายน้ำ แม้จะเทียบไม่ได้กับคฤหาสน์ใหญ่โตของเศรษฐี แต่สำหรับที่ดินซึ่งมีค่าดุจทองคำในเป่ยจิง แค่นี้ก็ทำให้ใครต่อใครอิจฉาแล้ว เหยียนซีเปิดประตูห้องตัวเอง ภายในตกแต่งสวยงาม ดูก็รู้ว่านี่ไม่ใช่รสนิยมของพ่อเธอแน่ ตอนแรกพ่อกะจะทาผนังเป็นสีชมพู น่าจะดูสวยกว่า แต่เลขากับผู้ช่วยพ่อบอกว่า หนุ่มสาวสมัยนี้ชอบสไตล์โมเดิร์นแบบยุโรป หรือไม่ก็สไตล์โบฮีเมียนอะไรพวกนั้น พ่อไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไง ก็เลยให้นักออกแบบมาจัดการทั้งหมด ซ่งไห่วางกระเป๋าเดินทางไว้ข้างผนังห้อง ถ้าลูกไม่ชอบ พรุ่งนี้พ่อจะให้คนมาแต่งห้องให้ใหม่ ขอบคุณค่ะพ่อ เหยียนซีหันมากอดซ่งไห่ หนูชอบมากค่ะ ชอบก็ดีแล้ว ซ่งไห่หัวเราะพลางเดินดูรอบห้อง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลูกสาวยังไม่ได้กินอะไรเลย ลูกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ พ่อลงไปทำกับข้าวให้กิน แป๊บเดียวก็เสร็จ มองร่างอ้วนท้วนของพ่อเดินลงไปชั้นล่างอย่างรีบร้อนแล้ว เธอก็เดินเข้าไปในห้อง เปิดตู้เสื้อผ้าดูก็พบว่าข้างในมีเสื้อผ้าหลากหลายแบบแขวนอยู่ ยังมีรองเท้าอีกหลายคู่ บางคู่ก็ดูไม่ได้เลย แต่เหยียนซีกลับยิ้มออกมา มิน่าล่ะ ไม่กี่วันก่อน พ่อโทรมาถามว่าชอบสีอะไร ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ